รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันพฤหัสแบบนี้นะครับกลับมาเจอกับผมบอมนะครับกับ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับผมเตรียมกิจกรรมสนุกๆนะครับร้านอาหารที่อาหารของเขาเนี่ยน่ารับประทานที่พักบรรยากาศดีๆรอทุกคนอยู่แต่ว่าเป็นที่ไหนบ้างนะครับไปรอดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอทุกคนแล้วนะครับทุกวันพฤหัสแบบนี้นะครับกับผมบอมนนทัศน์นะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้รื่นรมมากๆเลยนะครับดูข้างหลังของผมนะครับเป็นทั้งทะเลนะครับแล้วก็บรรยากาศสีเขียวๆแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดระยองครับระยองนะครับขึ้นชื่อไม่ว่าจะเป็นทั้งสวนผลไม้ทะเลเกาะนะครับแต่ผมมั่นใจว่ามีอีกหลายที่ที่คุณผู้ชมเนี่ยยังไม่เคยพบปะมาก่อนซึ่งผมนะครับเตรียมมาให้ทุกคนแล้วไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับร้านอาหารและที่พักบรรยากาศดีๆแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างรอดูได้ในรายการครับ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Brookside Valley Resort นะครับซึ่งเป็นที่พักนะครับซึ่งเขาเนี่ยมีกิจกรรม adventure นะครับเยอะแยะมากมายเลยถ้าใครยังจำได้นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมไปปีนผามาบอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่เหนื่อยมากจริงๆแต่วันนี้นะครับคุณเปิ้ลนะครับสัปดาห์ที่แล้วเขาอยู่กับเรานะครับเขาก็บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งฐานไฮไลท์นะครับที่อยากจะให้เราเนี่ยได้มาทดลองเล่นกันนะครับกับฐานที่มีชื่อว่าฐาน One to Fly นะครับหรือง่ายๆเลยก็คือฐานขึ้นสลิง แต่ สลิงของเขานะครับมีความยาวถึงสองร้อยเมตรนะครับคุณผู้ชมนี่จากตรงนี้นะครับข้ามทะเลสาบนะครับฝั่งนี้ไปตรงนู้นความยาวสองร้อยเมตรนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมบอกเลยว่า ไปน่าตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็เขามีทั้งไปและกลับมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ไปอยากเล่นแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยแล้วกันครับ ได้ครับ อ่ะลองจับดู โอเคนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็พร้อมแล้วใส่หมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ตอนนี้ติดรอกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทีม staff ก็รอปล่อยตัวผมอยู่นะครับบอกเลยไปสองร้อยเมตรไปลุยเลยครับ อันนี้ผมเดินไปเลยเนาะ ช้าๆนะ นั่งลงนะอ่ะไปเลยนะ ไปแล้วครับไปเลยไปเลย ฐาน One Two Fly นะครับสองร้อยเมตร
เสร็จแล้วครับ
ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแต่เอาจริงเร็วมากนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วย
ปลอดภัยครับผม
ขอเพียงแค่คุณนะครับจับเชือกสีฟ้านี้เท่านั้น
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญนะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นเอ่อ เอ่อฐาน adventure อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันง่ายๆว่า zipline
ใช่ครับ
zipline นะครับคุณไม่ควรนะครับจับตรงเนี้ยไม่ควรเลย มือไหม้ไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฟังคำแนะนำจาก staff ก่อนที่เราจะเล่นอะไรทุกครั้งนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับไปงั้นเดี๋ยวเรา นู่นครับคุณผู้ชมครับเห็นไหม มีขากลับด้วยเดี๋ยวเรากลับไปอยู่ตรงนู้นกันแล้วกันครับไปเดี๋ยวเราแต่งตัวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเจอกันฝั่งนู้นครับคุณผู้ชมครับ
โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฐานเหมือนเดิมนะครับระยะทางก็อยู่ที่
ครับ
สองร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นขากลับนะครับ ของฐานวันทูไฟนะครับผม
ครับผมไปไปยืน
พร้อม พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมขึ้นเลยครับ ระวังหัวนิดนึงโอเค
ได้ครับ อ่ะพี่ยิงให้ โอเค
พร้อมไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอ๋ออย่างนี้เลยเหรอ โอเคพร้อมครับคุณผู้ชมครับ
หนึ่ง สอง สาม
ไปแล้วครับ
ไป ระวังด้วยนะครับ ลงค่อนข้างจะสูงนะครับฝั่งทางโน้น
เสร็จแล้วนะครับกิจกรรมนะครับ One Two Fly กับการข้ามทะเลสาบสองร้อยเมตรนะครับผมพี่เปิ้ลนี่ทิ้งผมเลย ทิ้งผมเลยรอมารับอย่างเดียวเลยพี่เปิ้ลครับท้ายที่สุดนี้อยากจะให้พี่เปิ้ลนะครับแนะนำหน่อยดีกว่าว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะมาเล่น
ค่ะ
กิจกรรม Adventure ที่นี่นะครับวิธีการเดินทางมาวิธีการติดต่อมีช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะวิธีการเดินทางนะคะก็จะมอเตอร์เวย์ค่ะเข้าสายสามหกแล้วก็เข้ามาที่เส้นสามหนึ่งสามเก้า Brookside Valley ของเราได้เลยค่ะ ค่ะส่วนเบอร์โทรนะคะก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง สอง แปด สี่ เจ็ด ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บรูคไซด์ ดอท จี โอ ดอท จี เอช ค่ะ
ครับผมยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆที่พาเรามาเที่ยวกิจกรรม adventure สนุกๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ช่วงต่อไปนะครับหิวข้าวแล้วอยากจะทานอาหารแล้วนะครับผมเตรียมร้านอาหารรอทุกคนอยู่จะเป็นร้านอาหารประเภทอะไรติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
ให้สองคำเลยนะครับ ทั้งเร็วแรงสนุกสุดๆไปเลยสนุกเป็นคำที่สามนะครับบ้านเดี๋ยวเราเอ่อเตรียมตัวนะครับไปหาอะไรทานกันดีกว่าร้านอาหารที่ผมเตรียมมาจะเป็นอาหารประเภทไหนไปรอดูกันได้เลยครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน
เสร็จจากกิจกรรมสนุกๆแล้วนะครับผมก็อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยเตรียมพาทุกคนนะครับไปหาอะไรอร่อยๆทานกันนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลยน้องหนึ่งซีฟู้ดนะครับเป็นร้านอาหารแน่นอนซีฟู้ดแน่นอนก็อยู่ข้างทางนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเด็ดมากจะมีอาหารประเภทอะไรนะครับตามผมมาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับอาหารพร้อมแล้วและผมก็อยู่กับพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งสวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ก่อนอื่นต้องถามพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งครับร้านนี้เปิดมานานหรือยังครับ
ก็เปิดมาได้ สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
สามสิบกว่าปีแล้วโอ้โหนี่ที่ผมถามนี้อะไรไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าชื่อร้านว่าน้องหนึ่งซีฟู้ดแต่ตอนนี้เป็นพี่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
<laughs> ตอนนั้นนี่คือตอนที่ตั้งร้านนี่คือเป็นชื่อนี้เลยหรือเปล่าครับ
เป็นชื่อนี้เลยค่ะก็คือ
อ๋อเป็นชื่อน้องหนึ่งซีฟู้ดตั้งแต่แรกเลย
ใช่ รุ่นแรกก็เป็นคุณยายทำ
ครับ
แล้วก็มาคุณแม่ แล้วก็พี่ก็เข้ามาช่วยตอนหลังค่ะ
ครับผมโอ้โหเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารนะครับที่อยู่คู่จังหวัดระยองมาอย่างยาวนานมากจริงเพราะฉะนั้นเรื่องรสชาติเนี่ยผมไม่กังวลเลย
ค่ะ
เรียกว่าไม่กังวลเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ใครที่อยากจะทานอาหารซีฟู้ดนะครับต้องมาลองนะครับมาพี่หนึ่งครับ
ค่ะ
ร้านอาหารของพี่หนึ่งแน่นอนซีฟู้ดเป็นหลัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ก็ส่วนใหญ่เราวัตถุดิบเนี่ย เราก็จะเป็นของท้องถิ่นแถบนี้ค่ะ
ครับ
ปลาหมึก หรือว่าจะเป็นหอยนางรม กุ้ง อะไรเงี้ย ก็จะใช้ของท้องถิ่นแถบนี้ค่ะ
อ่า อ่าโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยเมนูที่พี่หนึ่งเนี่ยอยากจะนำเสนอมีเมนูอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่ปลาก่อนเลยแล้วกันครับพี่หนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้เป็นปลาราดพริกสดค่ะ
ครับ
ก็จะใช้ปลากะพงเป็น ๆ อะนะคะ แล้วก็ทอดให้กรอบ
ครับ
แล้วก็มาราดด้วย อ่า พริก แล้วก็มีสมุนไพรพวก อ่า พริกไทยอ่อนพวกนี้นะคะใบมะกรูด
อืม
ก็รสชาตินี่มันก็จะออก อ่า เค็มหวานนิดหนึ่งค่ะ
ครับ อืม ไม่เผ็ดเหรอ เพราะผมดูแล้วนี่โอ้โหพริกเยอะมากเลย
มันจะเผ็ด มันก็จะเผ็ดกลางๆค่ะ
เผ็ดกลางๆอ่ะสามารถขอได้ใช่ไหมครับถ้าสมมติไม่อยากกินไม่อยากทานเผ็ดก็สามารถบอกให้ลดพริก้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ได ได้ค่ะ
อืมอ่ะมาที่เมนูต่อไปเลยนะครับ อันนี้
เมนูนี้เป็นออส่วนหอยนางรม
อสวนหอยนางรมนะครับ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็น ก็จะใช้หอยนางรมที่มันเป็นวัตถุดิบของแถบนี้เลย ก็คือ
อืม
คลองระวนแล้วเราก็จะใส่เนื้อปูเข้าไป
โอ้ นี่นี่นะครับหอยนางรม
ทานกับซอสพริก ค่ะ
นี่นะครับ ทั้งเนื้อปูแล้วก็ตัวหอยนางรมนะครับน่ารับประทานมากๆความอร่อยของที่นี่นี่คืออะไรบ้างนะครับพี่หนึ่งครับ
ค่ะ คืออาหารทะเลอะเราเน้นความสด
อืมอืม
ค่ะ สดเลย เพราะว่าถ้าวัตถุดิบเรามีความสดแล้วเนี่ย
ครับ
เราปรุงอาหารอีกนิดหนึ่งอะ มันก็จะอร่อยในตัวของมันเองค่ะ
เพราะฉะนั้น confirm ว่าสดแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ครับมาเมนูนั้นบ้างดีกว่านะครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นยำผักกระชับ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นผักกระชับก็เป็นผักท้องถิ่นของที่นี่
อืม อืม
ซึ่งปลูกที่เดียวในประเทศไทย
อ๋อเหรอครับ
ที่บ้านทะเลน้อย ใช่ คล้ายๆเป็นผักตระกูลเดียวกับทานตะวันอ่อน
อืม
ค่ะรส มันก็จะมีรสชาติกลิ่นเฉพาะตัวของมันค่ะ
ครับ
ก็เอามายำแล้วก็ใส่พวกเครื่องทะเลลงไปค่ะแล้วก็มีรสชาติ
อืม
เอ่อ เปรี้ยวหวาน
ครับ
นิดค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นใบอ่อนที่เราทานกันอ๋อแปลว่าที่อื่นเนี่ยอาจจะเป็น
ใช่ ใช่ มี มีแต่ต้นก็คือ
มีแต่ต้นทานไม่ได้
ต้นแล้วก็ มีเมล็ด
อา
เมล็ด แต่เขาไม่ได้เอามาปลูก คือมันจะเป็นผักแบบท้องถิ่นที่ขึ้นตามทุ่งนาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
แต่ที่นี่เขาเหมือนเป็นภูมิปัญญาเอามาเพาะอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอามาทำเป็นพวกยำหรือว่าแกงส้มก็อร่อย
ครับ
ค่ะ
ต้องมาลองกันนะครับคุณผู้ชมครับอะไรที่เป็นของท้องถิ่นนะครับเราก็ต้องมาลองทานที่ท้องถิ่นเนาะ
ค่ะ
อ่ะเมนูต่อไปเลยครับพี่หนึ่ง
เมนูต่อไปก็เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ
อืม
อันนี้เราใช้เป็นปลาหมึกกล้วยนะคะแล้วก็ปลาหมึกกล้วยนี่ก็คือมันจะไม่เหนียวมาก
ครับ
แล้วก็ผัดกับตัวไข่เค็ม
อืม ครับ
ค่ะ ที่มันเยิ้ม แล้วก็รสชาติก็จะแบบออกอมหวานนิดๆ
อา
เค็มหวานค่ะ
ครับ
ทานกับข้าวร้อนๆก็จะเข้ากันดีค่ะ
สุดยอดอยากทานแล้วครับอ่ะเมนูสุดท้ายนี่เลยต้องเป็นต้มยำแน่
อันนี้ก็จะเป็น ค่ะ เป็นโป๊แตกต้มยำทะเลน้ำใส
ๆครับโป๊แตกทะเลต้มยำน้ำใสนะครับโอ้โฮไฟลุกสุดๆเลย
ค่ะ ค่ะ เราจะเน้นอยู่ก็คือมีปลาเนื้อปลานะคะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เราใช้ปลาโฉมงาม แล้วก็มี
ปลาโฉมงามใช่ไหมครับโอ้โฮเนื้อข้างในนี่เยอะมากเลยนะเนี่ยครับอามีปลาโฉมงาม
ใช่แล้วก็จะ ค่ะ แล้วก็มีปลาหมึก มีกุ้งค่ะ
ปลาหมึกกุ้งนะครับก็ถือว่าเป็นเมนูเป็นทะเลเลยว่าง่ายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮนี่นะครับนี่ชิ้นปลานะครับที่พี่หนึ่งใส่เข้ามาให้นะครับเนี่ยนี่แต่ละจานนี่คือบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่ให้ผักมานะครับตัวเนื้อของไม่ว่าจะเป็นหอยปลาหมึกนี่ให้มาเต็มจานเลยยังไงนะครับใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับก็ต้องมาหาทานกันนะครับที่ร้านน้องหนึ่งซีฟู้ดตอนนี้เป็นพี่หนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พี่หนึ่งครับอย่างนี้ถ้าสมมุติคนดูนะครับอยากจะมาทานอาหารร้านพี่หนึ่งนี่วิธีการเดินทางมายากง่ายยังไงครับ
ค่ะ ของเราก็คืออยู่ที่หาดแม่พิมพ์เลยนะคะ มาที่หาดแม่พิมพ์แล้วก็จุดสังเกตที่นี่ก็คือตรงข้ามกับเซเว่น
ครับ
คือง่ายๆเลยอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ง่ายๆเลยนี่ถ้าสมมติ search ใน Google Map เนี่ยสามารถเจอไหมครับ
เจอค่ะ
เจอเหมือนกันเลยเขียนว่า
ค่ะเจอเลยร้านน้องหนึ่งซีฟู้ดค่ะ
ร้านน้องหนึ่งซีฟู้ด
แหลมแม่พิมพ์
แหลมแม่พิมพ์
ใช่ค่ะ
อ่ายังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งมากๆเลยนะครับที่พาเรามาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผมขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็ช่วงหน้าเรามีที่พักบรรยากาศดีๆมาให้ทุกคนได้ดูกันจะเป็นที่ไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
มาทะเลทั้งทีนะครับ อาหารทะเลสดๆแบบนี้นะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ ใครที่มาแถวนี้นะครับ แนะนำว่าต้องมาทานกัน ช่วงต่อไปนะครับ ก็มีที่พักรอทุกคนอยู่ จะเป็นที่ไหนนะครับ ติดตามได้ในรายการครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์
ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูโรงแรมที่พักดีๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Bandara On Sea ระยองกับคุณเอคุณเอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณเอครับให้ตัวเองเอ่อให้แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อเอนะคะ พิมพันธ์เอี่ยมจิตค่ะ เป็น Resident Manager ของโรงแรมบันดาราออนซีระยองค่ะ
ครับคุณเอครับเอ่อ Bandara On Sea นี่ถือว่าเปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
ก็โรงแรมของเราจริงๆก่อตั้งมาตั้งแต่ปีสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ แต่เดิมชื่อบ้านสิริโฮมค่ะ
โอ้ อ่า
แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้เป็นบันดาราออนซีในเครือของบันดารา
ครับ
อีกทีหนึ่งค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับผมโอ้แต่ว่าถ้าถ้าท่านนับจริงๆเนี่ยเปิดมานี่เอ่อยี่สิบเก้าเกือบสามสิบปีแล้ว
ใช่เกือบสามสิบปีค่ะ
แต่ว่าการดูแลที่พักนี่ก็คือดูแลดีมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็จะมี renovate เรื่อยๆค่ะ ก็จะมี touch up บ้าง
ครับ
ปรับปรุงห้องพักบ้างเรื่อยๆค่ะ
อือหือโอ้โหเออเจ๋งมากเลยนะครับเอาจริงๆถ้าไม่ได้บอกว่าเปิดมาถึงสามสิบปีนี่ไม่น่าเชื่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าดูจากอ่ะมุมนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับยังดูร่มรื่นแล้วก็ดูใหม่อยู่เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าทางโรงแรมจริงๆ เราจะเน้นการตกแต่งที่ ให้มีพื้นที่สีเขียวในโรงแรมประมาณ
อ่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับโอ้โหอ่าเจ๋งมากเลยเหมือนมาพักผ่อนอย่างเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะต้องถามคุณเอแล้วครับว่าอย่างที่ Bandara On Sea เนี่ยมีห้องพักกี่ห้องแล้วก็กี่ประเภทครับ
ค่ะจริงๆแล้วของเราจะมีห้องพักทั้งหมดประมาณแปด room type นะคะอ่าก็จะเน้นทั้งในแนวของครอบครัว
อืม ครับ
ในแนวของคนรักในแนวของเพื่อนฝูงก็แล้วแต่ลูกค้าจะมาแล้วก็โรงแรมของเราส่วนใหญ่จะเป็นอ่าบ้านชั้นเดียวเพื่อให้ลูกค้าได้สะดวกสบายในการที่จะเดินลงหน้าหาดได้เลยค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าเอ่อ เป็นมากับใครยังไงมาที่ Bandara On Sea นี่คือครบเซต
ใช่ค่ะ
มาที่นี่ครบจบเลยมาอ่ะ room type แรกคือชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ room type แรกจะเป็นตัวบ้านสิริคอตเทจค่ะจะเป็นลักษณะบ้านแฝด
อืม
ค่ะหนึ่งห้องหนึ่งหลังจะแบ่งเป็นสองห้องค่ะก็
ครับ
จะเน้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผู้สูงอายุครอบครัวกลุ่มเพื่อนก็จะชอบแนวด้านล่างมากกว่า
อืมอ่าอ่ะแล้ว room type ที่สองนะครับ
ค่ะ room type ที่สองก็จะเป็นอ่าในส่วนของพูลวิลล่าค่ะพูลวิลล่าก็จะเป็น two bedroom อันนี้ก็จะเป็นบางทีก็แนวคู่รัก
อ่าครับ
บ้างหรือว่าอะไรบ้างเพราะว่าจะมีสระด้านหน้าแล้วก็สามารถเดินลงหาดได้เลย
อืมก็คือตรงนี้เลยข้างๆผมเลย
ใช่ค่ะ
มีกี่หลังครับเนี่ยถ้าสมมุติเป็นแบบพูลวิลล่า
พูลวิลล่าจริงๆเรามีแค่สองห้องค่ะมีแค่สองหลัง
อ่าคือห้องนี้กับห้องไหนเอ่ย
ห้องด้านข้างอีกห้องหนึ่ง
อ๋อห้องด้านข้างอีกห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะไปที่อันต่อไปเลยแล้วกันครับ
ค่ะอันต่อไปก็จะเป็น Beachfront Family Home ค่ะก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่สามห้องนอนของเราก็ที่นี่ก็จะมีแค่หลังเดียว
ครับ อ่า
อันนี้ก็จะเน้นแนวครอบครัวเลยนั่งทานข้าวนั่งทานอะไรนั่งเล่นหน้าหาดได้สบายๆค่ะเพราะว่ามีสระส่วนตัวด้วยแต่ว่าก็
ครับ อ๋อมีสระส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะอีกสระหนึ่ง
ครับผม
สำหรับเล่นได้
โอ้อันนี้คือ นี่คือเราเล่าถึงตัวไฮไลท์มาหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
สาม type นี่คือไฮไลท์ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
type ต่อไปแหละครับคุณเอครับ
ค่ะก็อีก type หนึ่งก็จะเป็นเอ่อ Family Suite ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นเน้นครอบครัวเลยจะพักได้ผู้ใหญ่สองเด็กสองจะเป็นห้องที่มีเตียงสองชั้นในห้องค่ะ
อืม
ก็สำหรับให้น้องขึ้นไปนั่งเล่นนอนเล่นอะไรได้ค่ะก็จะเน้นโทนเป็นสีเหลืองเพื่อให้มันดูสว่างน่ารักขึ้นมา
อืม ไปที่ type ต่อไปเลยครับคุณเอครับ
ค่ะ type ต่อไปก็จะเน้นเป็นแนวของคู่รักแล้วค่ะทีนี้ก็จะอยู่บนตัวตึกโรงแรมจะเป็น Deluxe Corner Sea View ค่ะตัว Deluxe Corner Sea View ก็จะอยู่บนตัวตึกชั้นห้าชั้นสี่อย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นวิวทะเลค่อนข้างหนึ่งร้อยแปดสิบองศา
ครับ
ค่ะแล้วก็
อืม
Deluxe Sea View Deluxe อ่า Garden View ค่ะก็จะมี
อืม
room type ทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ
ครับอ่ะแต่ว่าในเมื่อเรามาเที่ยวระยองกันทั้งทีนะครับแน่นอนเรามีหาดอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวไหมครับคุณเอครับ
ถ้าส่วนใหญ่ของเราจะมีสนามมินิแบดมินตันค่ะก็จะอยู่ด้านหน้าตึกให้ลูกค้าได้ตีแบดกันค่ะแล้วก็จะมีเป็นสนามฟุตซอลก็จะบางทีก็จะเตะที่หน้าหาดหรือว่าจะเตะที่สนามหญ้า
อืม ก็คือตรงนี้เลย
ใช่ค่ะบางทีลูกค้าก็จะตั้งโกเตะกันถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปหรือว่ามาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะตั้งบอลเตะกัน
อ๋อตรง ครับ โอ้โหเจ๋งแฮะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ากีฬาที่แบบต้องเล่นลงในทะเลล่ะครับที่นี่มีรับรองไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่ อ่าถ้าเกิดกีฬาที่ต้องเล่นในทะเลรับรองตอนนี้จะยังไม่มีค่ะ
อ่าครับผมอ๋อ
ใช่ ค่ะ
ยังไงก็เหมาะมากนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับการมาเที่ยวที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็ที่พักบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้เนาะคุณเอ๊ครับตอนนี้ผมมั่นใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงต้องมีสักคนแหละอยากจะมาพักที่นี่แล้ววิธีการติดต่อวิธีการอ่าหาข้อมูลเนี่ยมีทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็ช่องทางในการหาข้อมูลของโรงแรมนะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของโรงแรมค่ะ Bandara On Sea ระยองค่ะหรือว่า add ไลน์ add ของโรงแรมค่ะ at sign บันดาราระยองได้เลยค่ะ
ครับผมโอ้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนครับบรรยากาศที่นี่นะครับน่าพักจริงๆเห็นแล้วนี่คือผมอยากจะลงไปนอนบนเตียงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับผมอ่ะและที่สำคัญนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและคอตตอนไลฟ์นะครับและแน่นอนนะครับต้องขอขอบคุณคุณเอมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับทุกวันพฤหัสแบบนี้ The Diary มีดีที่เดินทางจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับยังไงวันนี้เวลาของเราหมดแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์